โอ้โหอาแปะให้จริงๆไม่ติงนางจ้า บอกเลยว่า ห้าร้อย เท่านั้นเพียงแค่ลงมา ไหลไปยาวๆเลยจ้ะ เอาแปะให้รางวัลถึงซุปเปอร์เลย ไหลค่ะไหลบอกเลยว่าจุดเนี้ยว้าวจริงๆ มาเลย มาเลย มาอีก โอ้โห ครึ่งแสน คือระดับซุปเปอร์สล็อตจัดไปที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน คำเตือนคลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำไม่ทำตาม ผู้ชมที่เติมมาเต็มกราฟ ควรได้รับคำแนะนำนะคะ อันยองอาเซโย สวัสดีค่ะ วันนี้พวกช่องยี่หวายาหยีสล็อต เราจะมาแนะนำเกมสล็อตน้องใหม่เลยนะจ๊ะ กับเกมอาแปะจากค่าย พี จี Slot มาเลยครั้งนี้เรามีทุนในกระเป๋าเพียงแค่ ห้าร้อย กับ bet ที่ลง สิบห้า โอ้โห มาไม่ถึงไหนยังไม่ได้กล่าวถึงไหนเลยจ้ะ มาถึงเข้ารางวัลเมกะแล้ว ปัวจริงๆเลยจ้า เข้าระดับซุปเปอร์แล้ว จัดไป เท่าไหร่เนาะ โอ้โห อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบห้า มาขนาดนี้แล้ว เราไม่ต้องพูดเยอะนะคะ <laughs> มาเลยค่ะ เราลุยกันต่อเลยค่ะ ครั้งนี้ บอกเลยว่าเกมนี้ฟิวเจอร์เข้ามาจริง เกมเขาจัดหนักนะคะ ไปเลยค่ะกับคนที่อยากสู้เพื่อโชคชะตา ลุยเลยค่ะ ตามน้องยาหยีมาเลยค่ะกับเกมนี้ ไหลไปเลยจ้า ไหลไปให้ยาวๆเลยนะ ตีน้อยทั้งสอง อ่า มาเข้าค่ะ เข้าค่ะ แต่ละตาเข้าทุกดอกค่ะ บอกเลยว่าเกมนี้เขาปัวจริงๆ ปังรัวๆมาไม่ถึงไหน เข้าซุปเปอร์หัวสิงโตแล้วจ้า โอ้โห ยาหยีเห็นแล้วขนลุกจริงๆเลยค่ะ บอกเลยว่าเกมเนี้ยมาเล่นกันรัวๆเลยนะจ๊ะเกมนี้ อาแปะเขาให้จริงเขาแจกจริงค่ะ ไม่ติงนางไม่หลอกลวงเหมือนคนอื่นเขา มาเลย มาเลย ระดับซุปเปอร์ละ บอกเลยนะคะ ว่าเกมนี้อ่ะทุนของเรามาแค่ห้าร้อยเท่านั้น แต่จัดไปตอนนี้ สามพัน กว่าแล้วค่ะ สุดจริงๆค่ะเกมนี้ค่าย พี จี Slot ไปเลย เราได้ขนาดนี้แล้วเราต้องเพิ่ม bet ค่ะ ตามน้องยาหยีเลย เล่นไหลไปตามทีละ step ค่ะ อย่าใจร้อน อย่าใจร้อนนะจ๊ะ เข้าใจว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน แต่เราอย่าร้อนตามนะคะ ต้องค่อยๆเนิบ ค่อยๆไหล มาเลยค่ะกับ bet ที่ เจ็ดสิบห้า ไปเลยจ้า อ่ะโห ค่อยๆไหลค่ะ ค่อยๆไหล ค่อยๆไป มาช้าๆแต่งามๆได้ทุกดอกได้ทุกตาค่ะเกมนี้ หากใครสนใจเว็บที่ดีไม่ผ่านเอเย่นกับเกมที่คอยอัปเดตตลอดเวลา สามารถกดแชร์และ Subscribe ได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ ช่องยี่หวายาหยีสล็อต มาเลยจ้ะ มาเลยค่ะ คุณพี่ขาตามมาเลย ไหลไปทุกดอกได้ทุกตา ฟิวเจอร์เขามาจริงค่ะ ไหลไปให้สุด ไหลต่อไปขอให้ไหลต่อไปอาแปะจ๋าให้ยาหยีหน่อยได้ไหมอ่ะ มาเลยค่ะ มาเลย จะไปโลด โอ้โห ได้อีกแล้ว อาจจะ อ่าไหลไหลโอ้โห อีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง ไหลไปอีกไหลไปอีก ขออีกโอ้โห super king มาละไปไหลไหลอีกค่ะรัวๆเลยเลือดมันร้อนเอ้ยลืมไป ไปไปโอ้โหเข้าซุปเปอร์หูสิงโตสิ่งที่เรารอคอยอาแปะดังปรารถนาเลยค่ะให้แล้วให้แล้วรางวัลก้อนโตของเราจัดไปเท่าไหร่ ไหลไปอีก เอาให้บึ้มเอาให้บึ้มโอ้โหหยุดที่ สามพันแปดร้อย จ้าจากตอนแรกของเราทุนอยู่แค่ห้าร้อยเท่านั้น สุดจริงๆตอนนี้ในกระเป๋าเรามีตั้ง หกพัน กว่าบาท เกมนี้เขาฮอตฮิตจริงๆค่ะถึงว่าติดชาร์ตอันดับของ พี จี Slot เขา ไปเลยจ้ะ อาติทั้งหลายครั้งนี้เราลง bet อย่างใจป๋าเลย อยู่ที่ bet ที่หกร้อย ดูกันเลยค่ะว่าจะได้เท่าไหร่ ไปเลยอาแปะ อาแปะอย่าแก่แต่ชื่อนะ ไปเลยไหลไหลไหลขอให้ไหลขอให้โดนขอให้โดนขอให้โดนอีกโดนอีก โอ้โห super คิว คิวคิวโอ้โห จัดไปเลยจ้ะ ไหลต่อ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 เครื่องกำลังติดจ้ะตอนนี้เครื่องกำลังติด มันเลยมันเลยไหลต่อไหลต่อไหลยาวๆโอ้โห super king อีก ฮ่าเกมนี้ฟิวเจอร์เข้าสุด สุดใจค่ะเกมนี้บอกเลยรางวัลก้อนโต จัดไปอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อย ใครจะไปเชื่อ ก็ไม่มีใครเชื่อค่ะ ต้องลองมาเล่นดู กับเกมอาแปะของค่าย พี จี Slot สำหรับเว็บ Messi Win แปดแปด เท่านั้น เว็บนี้เว็บเดียวเท่านั้นจ้ะ ที่น้องยี่หวายาหยีสล็อตเป็นคนเล่น ไปอยู่ที่ โอ้โห รางวัลเมกะมาเข้าเต็มๆ อยู่ อยู่ที่ สองหมื่นสี่ร้อย ไปเลย ไปเลยอาแปะอาแปะเฮียแปะก็ได้ค่ะอาแปะอาแปะเร็วๆอาแปะ ไปเลย ครั้งนี้เราขึ้นระดับหมื่น โอ้โห ซุปเปอร์หัวสิงโตเข้ารัวๆ กับเบสที่เราลงหกร้อย มาดูกันว่าครั้งนี้ เงินรางวัลในกระเป๋าเราจะมีเท่าไหร่ ไปเลยจ้ะ ไปเลยไปให้จุก เอาให้จุก แปะ เอาให้จุก บอกเลยดอกนี้ ยาหยีรออยู่แปะ ไปเลยระดับซุปเปอร์แล้ว ไหล ไหล ไหลอีกค่ะ ไหลอีกค่ะ ไหล ไหลอีก โอ้ เกินครึ่งแสนแล้ว โอ้โห มันมาจริงๆ กับเกมนี้ แปะยังชอบ ยังชอบเลยจ้ะ อมวยยังชอบ โอ้โห อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันห้าร้อย แปะ ให้มาได้ยังไงเนี่ย ปล่อยปะเนี่ย ยี่หวาจะไปแล้วนะจ๊ะ บอกเลยว่าเกมนี้เขาไหลให้ขนาดนี้ หากใครสนใจเว็บที่ดีไม่ผ่านเอเย่นกับเกมที่คอยอัปเดตตลอดเวลา สามารถกดแชร์และ Subscribe ได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ ช่องยี่หวายาหยีสล็อต